การทดลองของพื้นที่นะคะ ก็จะใช้เป็นแบบผงกับแบบเม็ดอย่างละหนึ่งกรัมผสมกับ เอช ซี แอล ศูนย์จุดห้า โมลนะคะ ประมาณ หกมิลลิลิตร แล้วก็
โมลานะลูกหน่วยความเข้มข้น
โมลาค่ะ ศูนย์จุดห้า โมลาประมาณ หกมิลลิลิตร
อันนี้คือหลอดหนึ่งกับหลอดสอง
ใช่ค่ะหลอดหนึ่งหลอดสองเป็นผงกับเม็ด แล้วก็จะไม่เขย่า
อ่ะ
แล้วก็จับเวลาว่าอันไหนเกิดก่อน สมมติว่า แบบเม็ดเนี่ยเกิดที่หนึ่งแบบผงเนี่ยเกิดที่ ศูนย์จุดห้า เวลา
จะจับทันเหรอเทไปก็เกิดฟองแล้วปะ
ส สมมุติสมมุติสมมุติ
เวลาทำจริงๆอ่ะน่าจะน่าจะดูฟองสุดท้ายนะอ่ะลองดูถ้าจับทันก็ลองดู
ได้ค่ะ ต่อมาก็เป็นที่อุณหภูมิก็จะเป็น ใช้เป็นแบบผงค่ะหนึ่งกรัมกับ เอช ซี แอล หกมิลลิลิตร สองหลอด อันหนึ่งแช่
ศูนย์จุดห้าโมลาร์เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ สิบห้าโมลาร์เหมือนเดิม อันหนึ่งแช่ร้อน อันหนึ่งแช่เย็น แช่เวลาสองนาที แล้วก็ไม่เขย่า จับเวลาว่าอันไหนเกิดก่อนค่ะ สมมติแช่ไปสองนาทีปุ๊บแล้วเราแบบ อ่า แบบร้อนเกิดก่อน เราเราก็ดูว่าแบบ เวลาที่เนี้ย แบบร้อนเกิดเท่าไหร่เอ้ย เวลาเท่าเนี้ย แบบสมมุติแบบร้อนเกิดที่เวลา หนึ่งนาที ดูปุ๊บ อ่ะ หนึ่งนาทีก็เขียนไว้ แล้วแบบเย็นสมมติแบบเย็นเกิดที่สักสองนาทีก็เขียนไว้ค่ะ ต่อมาเป็นที่ความเข้มข้น แล้วก็ใช้แบบผงหนึ่งกรัมกับผสมสองจุดศูนย์จุดสองโมลาร์กับศูนย์จุดห้าโมลาร์อย่างหนึ่งหลอด ใช้เป็นแบบผงหนึ่งกรัมเหมือนกันสองหลอดเลยค่ะ แล้วก็เป็นหกมิลลิลิตรเท่ากันเขย่าจับเวลาอันไหนเกิดก่อน
อ่ะทีนี้ครูบาเราถามว่าหลอดนี้ ที่เป็นผงหนึ่งกรัมแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยกับหลอดเนี้ย ต่างกันตรงไหน ที่เป็นศูนย์จุดห้าเหมือนกัน เหมือนกันปะ
เหมือนค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมทำไมต้องทำซ้ำสองรอบ
แต่ว่าอันนี้
เราสามารถเอาเราสามารถเอาข้อมูลอันที่หนึ่งอ่ะมาเปรียบเทียบกับอันนี้ได้เลย
โอเค
ไม่โดยไม่ต้องทำการทดลองซ้ำอีกเพราะมันคือเหมือนเดิมเข้าใจยัง เราไม่เราไม่ทำซ้ำ
แต่ว่าอันนี้มันเขย่าอันนี้ไม่เขย่า
อ่ะ
อ๋อเออ
ไม่ได้ค่ะถ้าจะไม่เขย่าก็ต้องไม่เขย่าเลยเพราะการเขย่าคือการควบคุมตัวแปร
ไม่ขยับทุกการทดลองเลยใช่ไหม
ถ้าไม่เขย่าก็ต้องไม่เขย่าเลย
โอเค
ก็คือจำกัดเรื่องของการชนไป แต่เวลาไม่เขย่ากับเวลาเขย่ามีผลพอสมควรนะเพราะทฤษฎีการชนหนูเรียนมาแล้วสารตั้งต้นต้องชนกัน อย่างเช่นหนูบอกว่าพื้นที่ผิวมันมีผลใช่ไหมแต่ถ้าหนูไม่เขย่าบางทีมันไม่มีโอกาสเจอไง ผลการทดลองหนูจะ
อ๋อ
error ไง ก็ต้องคิด คือบางดีไซน์มันต้องคิดทฤษฎีด้วย ว่าถ้าหนูไม่เขย่าดูเรื่องบอกว่าโอเคหนูจะคุมตัวแปรคือไม่เขย่าหมดเลยแต่การไม่เขย่ามันจะทำให้ผล error เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
เออเพราะฉะนั้นก็ลอง adapt เอานะคะแต่แล้วแต่หนูเพราะว่าหนูเป็นคนออกแบบ
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าแบบเขย่าอันไม่เขย่าอันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ไม่ได้ค่ะถ้าจะไม่